จ่ายเงินเยียวยาอนุมัติแล้ว สี่ กลุ่มเร่งฟื้นฟูเตรียมดำเนินการ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ ในการสรุปการจ่ายเงินเยียวยาให้แล้วทั้ง สี่ กลุ่มนะคะ จากพรบกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทค่ะ และต่อไปนี้ทางรัฐบาลจะมุ่งเน้นในส่วนของเยียวยาการจ้างงาน พร้อมกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ ข้อมูลข่าวสารเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันในช่อง Esan Zap กันค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานตรงจากตึกไทยคู่ฟ้านะคะ ย้ำพรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท ช่วยพยุงเศรษฐกิจดูแลทุกคนทุกกลุ่ม เตรียมจ้างงานพร้อมกับสร้างรายได้ในชุมชนค่ะ ล่าสุดเลยนะคะคุณผู้ชมเพจตึกไทยคู่ฟ้าค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ย้ำในเวทีปาฐกถาพิเศษเนื่องในงานครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ค่ะ เรื่องการตาพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังนะคะ กู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมด้วยค่ะ จากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้หรือว่าพรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ ว่าจะช่วยพยุงให้เศรษฐกิจในส่วนของกิจกรรมต่างๆทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยดำเนินไปได้ในระดับหนึ่งค่ะ ที่ผ่านมานะคะทางรัฐบาลได้ดำเนินในโครงการด้านการแพทย์และสาธารณสุขและช่วยเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งตอนนี้ได้อนุมัติแล้วนะคะสำหรับ สี่ กลุ่มคือ หนึ่ง นะคะก็คือกลุ่มอาชีพอิสระค่ะ ด้วยวงเงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มเกษตรกรนะคะ วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะสามก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ รวมที่ สองหมื่นสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ และกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ และในส่วนของโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากวงเงิน สี่แสนล้านบาทนะคะ คุณผู้ชมจะใช้ในการจ้างงาน รวมไปถึงการสร้างรายได้ที่จะช่วยสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของชุมชนเป็นลำดับแรกเลยนะคะโดยการใช้จ่ายงบประมาณทั้งหมดจะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดควบคู่กับงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะเสนอรัฐสภาต่อไปนะคะ ก็คือ Esan Zap นำข้อมูลในส่วนของอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ ในการสรุปการจ่ายเงินเยียวยาให้แล้วทั้งหมด สี่ กลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มเปราะบาง กลุ่มประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากพรบกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ และต่อไปนี้ทางรัฐบาลมุ่งเน้นแน่นอนนะคะในการเยียวยาในส่วนของการจ้างงานพร้อมควบคู่ไปกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศด้วย อันนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทาง Esan Zap นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะว่าทั้ง สี่ กลุ่มได้รับอนุมัติแล้วนะคะ จากเงินเยียวยาที่ทางรัฐบาลมีแนวโน้มว่าจะพัฒนาและฟื้นฟูเศรษฐกิจไปด้านไหน และพรกเงินกู้ หนึ่งล้านล้านบาทยังช่วยพยุงเศรษฐกิจดูแลทุกกลุ่ม และก็เตรียมจ้างงานสร้างรายได้ให้เกิดกับชุมชนแน่นอนค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทาง Esan Zap นำข้อมูลมาเสนอในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ